เอานะครับผมก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าผมไม่ต้องทำคลิปออกมาเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีตู้ที่แบบว่า แปลกมากนะครับแปลกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเนี่ยเข้ามาในเกมนะครับก็คือตู้นี้เองนะ Viewing Limited นั่นเองนะครับคือมันน่าสนใจมากๆนะสำหรับใครที่กำลังลังเลกับตู้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยในคลิปนี้เลยนั่นเองนะ โดยในตู้นี้นะครับจะสุ่มได้แค่สองครั้งเท่านั้นแต่สองครั้งของแม่งเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับคือแบบสุ่มครั้งละ ห้าพัน เนี่ยมันมันเยอะมากๆนะแล้วก็ตัวละครในตู้นี้เนี่ยที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็จะมีนี่นะหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีโงกุนเบจิต้าที่ฟิวชั่นได้ทั้งโกจิต้าแล้วก็เบจิโต้นะครับมีซูเปอร์สิบเจ็ดมีซูเปอร์ vegeta มีนัปปะเนาะแล้วก็มีเบบี้นะครับซึ่งตู้นี้เนี่ยผมว่ามองแล้วเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับรวมตัวที่มัน meta เนี่ยมากๆเลยนะก็ตัวที่เป็น meta เนี่ยก็มีนะฮะ โงกุนเมนต้านะครับโงกุนเมนโต้เนาะนัปปะนี่ก็พอได้เนาะแต่ว่าไม่ไม่ได้ meta มากแล้วกันนะครับเบบี้เนาะของ จี ที นะครับซูเปอร์ vegeta ค่อนข้างกากนะโงกุนเด็กก็กลางๆนะครับซูเปอร์สิบเจ็ดตอนนี้ก็ค่อนข้างหายนะแต่ก็น่าจะเก่งแหละตอนนี้โกดักค่อนข้างตึงนะครับโกเบบูบอยเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยตึงมากแล้วนะฮังบีสแดงเนี่ยปัจจุบันผมยังเล่นอยู่เลยนะครับไปโกฮังตายเกิดเป็นโกจิต้าค่อนข้างเก่งเลยโงกุนเด็กนะครับสีม่วงนะก็ยังข้างตึงนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูความสามารถเนี่ยไปย้อนดูคลิปได้นะก็ในส่วนของเจ้าโงกุน Legendary เนี่ยผมว่าเฉยๆนะครับไม่ได้ว้าวซ่ามากแต่ก็พอได้ในส่วนของเซลล์เนี่ยก็ประมาณหนึ่งนะแต่ว่ายังไม่สุดนะครับพิกโลก็เฉยๆแล้วกันเนาะแกรมมาหนึ่งสองก็ยังไม่ได้ว้าวซ่านะครับโกฟรีสก็ค่อนข้างตกแล้วนะบลูโบก็ตกนะครับ ยู ไอ เนาะโงกุนบลู ยู ไอ ตายเกิดก็ค่อนข้างตกซูเปอร์สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ด เอ็ม วี พี ก็ค่อนข้างตกกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ยหมดเนี่ยเล่นได้นะผมว่าไม่แย่เลยนะครับโดยในตู้เนี่ยสภาพตู้มันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับคือตู้เนี่ยเมื่อคุณทำการสุ่ม ห้าพัน เนาะคุณจะได้ freebie นะครับก็คือนี่นะ แอล เอฟ เนี่ย Legend Limited เนี่ยที่เป็น Multi Z Power เนี่ยสองร้อยไปฟรีๆเลยนี่นะครับและเหมือนว่าจะได้หนึ่งอันหรือเปล่านะผมไม่ชัวร์ว่า อ่าสองอันนะครับสี่ร้อยเลยนะถือว่าแม่งให้โคตรเยอะเลยครับก็เท่ากับว่าสุ่มไปเนี่ยก็ได้สี่ร้อยเลย ห้าพัน เพชรนั่นเองนะ โดยในตู้นี้นะครับมันจะแบ่งนะมันจะแบ่งนะเนี่ยว่ารอบที่หนึ่งนะถึงสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนะครับตู้นี้เนี่ยการันตี แอล เอฟ สามตัวแบบแน่นอนเลยเองนะแต่ว่าในช่วงหนึ่งถึงสี่สิบเจ็ดเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้ แอล เอฟ เหมือนกันนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันแบบว่าโอ้โหน่ารังเกียจมาก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมตู้นี้เนี่ยก็เป็น double นั่นเองนะก็เป็นตู้ที่สุ่มมาเนี่ยได้สามดาวแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย เลยนั่นเองนะครับก็ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบเจ็ดเนี่ยจะมีโกดาร์กอ่าโกเบบูบอยนะครับมีฮังบีสเนาะมีเจ้าไปโกฮังโกจิต้าโงกุนเด็กนะครับ goku Legendary อ่าเซลพิกโลแกมมาหนึ่งสองโงกุนโกฟิสบูโบรนะครับ ยู ไอ สิบเจ็ด นั่นเองนะแต่ตั้งแต่สี่สิบแปดขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นการล็อกตัวนะครับสี่สิบแปดเนี่ยคุณจะได้ตัวละครตามนี้เลยนะพิกโลแกมมานะครับพวกนี้เนี่ยผมมองว่ารอบสี่สิบแปดเนี่ยคุ้มที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นสิบเจ็ดนะครับพิกโลนะ แล้วก็จริงๆมันก็ balance balance กันนะ ใช้คำว่าคุ้มที่สุดไม่ได้หรอก มันค่อนข้างจะ meta ไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ถัดมาเนี่ย สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า เนี่ยในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าโกดักเนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะ เพราะว่าโกดักเนี่ยค่อนข้างตึงมากๆนะครับ โกดักกับฮังบีสเนี่ยสองตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ลองลงมาผมก็จะให้เป็นไปโกฮังแล้วก็เจ้าโกเบบูบอยเลยกันนะครับ ที่จริงมันก็อย่างผมบอกมันเข้มหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้มาเนี่ย ตู้นี้เนี่ยเหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือว่าตู้ที่แบบว่าคนตัวเกลือๆเยอะๆเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมบอกว่าโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาจัดๆนะ มีทั้งนี่นะโงกุนเบจิต้านะครับกลายเป็นเบจิโต้เนาะกลายเป็นโกจิต้านะปะนะครับเบบี้ซูเปอร์เบจิต้านะครับโงกุนเด็กแล้วก็ซูเปอร์สิบเจ็ดนั่นเอง ก็ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้สองตัวแรกเนี่ยคุ้มสุดนะครับ เพราะว่าเพิ่งมานะแล้วตู้มันวนกลับมาเร็วมากๆนะครับ ก็ตัวแรกเบจิโต้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะลองมาก็เป็นโกจิต้านะครับ แล้วก็ถัดมาในสายตาผมเนี่ยคิดว่าเป็นซูเปอร์สิบเจ็ดนะ แล้วก็เบบี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนับปะอ่า แล้วก็โงกุนเด็ก จี ที ซูเปอร์เบจิต้าเนี่ยน่าจะกากที่สุดแล้วนะครับใน step นี้นะ ก็แปลกใจทำไมแม่งหยิบมานะครับ ก็ตู้นี้นะครับใช้ ห้าพัน เพชรเลยนะ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยเพิ่งมาเล่นเกมนี้นะ แล้วคุณมีเพชรนะครับ ผมแนะนำว่าให้สุ่มตู้นี้เนี่ยให้ครบไปเลยหมื่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มมาก แล้วถ้าเกิดว่าผู้เล่นเก่าล่ะอ่ะเราควรจะสุ่มดีไหมนะครับ ผมว่าคุณควรจะสุ่มนะ ถ้าเกิดว่าหนึ่งเลยนะครับ คุณไม่มีโกดักเนาะอ่ะไม่มีฮังบีสนะครับ ไม่มีไปโกฮังอย่างนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มนะครับ step นี้อาจจะไม่คุ้มอะไรมากเนาะ step ที่ สี่สิบเก้า เริ่มคุ้มนะครับ ถ้าไม่มีโกดักก็น่าสนใจนะครับ ไม่มีบูบอไม่มีฮังบีสเงี้ย ไม่มีไปโกฮังก็ค่อนข้างน่าสนใจ ไม่มีเซลลนะครับ อันนี้ประมาณนี้โอเคนะ แล้วก็ step ที่ ห้าสิบเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าไม่มีเบจิโต้เนาะ ไม่มีโกจิต้านะครับ ไม่มีซูเปอร์สิบเจ็ดเนาะ ไม่มีเบบี้อย่างเงี้ย มันน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแล้วเนี่ย มันก็อาจจะน่ากลัวที่จะเกลือเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกลือ เพราะว่า late game แล้วสายฟรีเนี่ย ห้าพันเนี่ยแม่งโคตรเยอะเลยนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักเอาแล้วกันนะ ว่าถ้าเกิดคุณเกลือมาเนี่ยคุณรับได้ไหมนะครับสำหรับ ห้าพัน เพชรที่คุณจะเสียไปนั่นเอง ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ให้อุทาหรณ์ไปเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับผมแล้วในตู้นี้เนี่ยมันจะหมดวันที่ สิบเก้านั่นเองนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด นะตู้เพิ่งเข้ามานะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณจะมีเวลาประมาณ แปด วันถ้าเกิดว่าใครจะเก็บเพชรนั่นเอง ซึ่งผมอาจจะเก็บไม่ทันจริงๆนะ ผมไม่มีที่เก็บเพชรนะครับ ห้าพัน เพชรเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรเหลือจะเชื่อสำหรับผมเลยนะ แม่งเยอะมากเกินไปนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะปิดท้ายด้วยการสุ่มเจ้า Golden Freezer แล้วกันนะครับ เพราะว่าได้สุ่มสาม step มันเองนะ ไป let's go แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครถามว่าเปรียบเทียบตู้นะครับ ว่าเอาตู้ไหนดีเนี่ยผมก็จะเชียร์ตู้นู้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวเยอะๆเนี่ยไปตู้นู้นเนี่ยคุ้มกว่านะครับ ส่วน Golden Freezer เนี่ยมันก็ตามหา Golden Freezer อย่างเดียวเท่านั้นนะ โอ้โห vegeta มาช่วยกูแบบนี้ โอ้โห ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ ข้ามเลยกัน ถ้าเกิด Ultra Golden Freezer ตกในตรงนี้จะดีมากนะครับ คลิปผมจะได้แบบว่า โอ้โห มีตัวใหม่ทันทีนะ โอ้โห Sparking ตัวแรกแล้วยังไงชิว โอเค น่าจะน่าจะเกลือแดกนะครับ ข้ามเลยกันนะ ได้ Sparking มาสองตัวตัวทุเรศทุลังนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณรับความเกลือแบบนี้ได้ก็อยากสุ่ม Golden Freezer ก็ลองดูนะครับ ลองดูผมก็ไม่ได้ข้ามคุณหรอกนะ แล้วคือไม่มี down loading ใดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสภาพผมจะมี down loading หรือเปล่า แล้วแม่งเขียวอีกแล้วอะแม่งเขียวอย่างเดียวเลยอะโอ้โหดวงผมมันจะทุเรศทุลังไปไหนวะเนี่ย โอ้ดูสภาพมันน่าจะข้ามได้นะครับ ข้ามมันเลยกัน อ้าวโหได้วาโดสนะครับ มาตัวสุดท้ายแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าดวงผมมันแย่หรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาต reset ดวงแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวตัดไปเลย ก็มานะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยทำการสุ่มทุกอย่างที่มีที่ผมสุ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยผมก็คงจะละทิ้ง Golden Freezer นะครับ เพราะว่าแม่งได้ยากเหลือเกิน มารอบก่อนเนี่ยผมไม่ได้สุ่มเลยนะ ถ้ารอบนี้ยังไม่ได้เนี่ยผมก็โอ้ไม่เอาแม่งนะครับสองวันนี่คือหาเพชรไม่ทันแล้วนะ มา Golden Golden Freezer เพชรกูเหลือหนึ่งเลยเนี่ย อุ้ย ขอดีๆ โอ้โห เย่ชิมยิ้มนี่ โอ้โหกูจะดีใจเลยเฮ้ยในการรีดวงนี่มันมีประโยชน์เหมือนกันเนี่ยได้ลุ้นหน่อยนะครับ ขอเหอะ กูขอเหอะเกม กูขอ Golden Freezer ได้ไหมสามแล้วเอ้ามา สี่แล้วเอ้ามา ห้าแล้วเอ้าขอตัวฟ้าพวกมาหกเอ้า เจ็ดเอ้า แปดขอดีๆ เก้า พึบโอ้โห ไปดาวแดงตึงๆมา โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็เกลือชิบหายเลยนะครับแล้วเจอกันในรอบหน้านะก็ใครอยากสุ่มนะครับอย่าลืมไปสุ่มด้วยนะของมันค่อนข้างดีนะครับแล้วเกิดว่า Golden Freezer เนี่ยดูผมอุทาหรณ์ได้นะครับว่าแม่งเกลือชิบหาย